น้อมกำลังจักรพรรดิ น้อมบารมีรวมหลวงปู่ พร้อมบริวารท่านทั้งหมด บารมีรวมไตรสรณาคม บารมีรวมโพธิสัตว์ทุกองค์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต พร้อมบริวาร บุญกุศล บุญบารมี ทั้งหมดที่เราทั้งหลายพากันสร้างขึ้น แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ แผ่ไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ผู้มีพระคุณกับถ้ำเมืองและสาขา ผู้มีพระคุณกับสาขา สาขาเนี้ย <laughs> สวนธรรม สวนธรรมพรหมปัญโญ
เจ้าค่ะ
เอาปรับภพภูมิส่งวิญญาณ วิญญาณที่หยาบแหละ ให้ละเอียด ในบ้านเรา ในที่ทำงาน สถานที่เราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา Sabbe
buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi Sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi. Dhammaṃ adhiṭṭhāmi. Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi.
พรุ่งนี้เจอกันที่กบินทร์ 22 23 เจอสุพรรณ 24 ต้องมานี่หรือเปล่าเนี่ย อ้าว มาได้ไง มาแล้วเนี่ย มาแล้วมาอีกเหรอ พรุ่งนี้เจอกบินทร์ สาขากบินทร์ แล้วก็ไปกองทุนสุพรรณ วันที่ 6 ไปที่ชลบุรีอะ เอากราบพระ ถวายชีวิตนะ Buddhaṃ
jīvitaṃ me pūjemi. Dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Buddhaṃ vandāmi. Dhammaṃ vandāmi. Saṅghaṃ vandāmi. Guru upajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi. Mātāpituguṇaṃ vandāmi. พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi.
สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง สลัง
สาธุ
หลวงปู่องค์เนี่ย รุ่นเฮง รุ่นเฮงเฮง
สาธุ